เอามาดูท่อน outro ครับอย่างนี้ในคีย์ A minor ครับพอใกล้เคียงพอแล้วครับ อ่าลงคู่ห้าครับ นิ้วชี้สายสี่ช่องที่ห้านิ้วนางสายสามช่องที่เจ็ดนิ้วก้อยสายสองช่องที่แปด F ส่งตัว F ก่อน F แล้วก็มาช่องที่เจ็ดก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น A minor พอมาเป็นคอร์ด F A ส่ง F มันเริ่ม เล่นตัวนี้สายสามช่องสิบ ตัดเป๊กหนึ่ง แล้วก็เล่นคันโยก ต่อมาก็จะเป็นอ่าสายสี่สายห้าผมเล่นเป็น สายสี่สายสามก็ฮาร์โมนิกช่องที่ห้าครับ อ่าผมจะคันโยกก็หนึ่งใช้คันโยกแล้วกดไปหน่อยนึงแล้วก็กด งัดขึ้น อ่าแล้วมาลงบล็อก M ตรงนี้ ที่จะมาลง A minor แต่ว่าเราลงสายสามช่องที่สี่และสายสองช่องที่สิบห้า คู่เราจะเล่นคันโยกครับ สิบสี่สายสองที่สิบห้า อ่าแล้วก็มีอ่าสายสามเปล่านิดนึง แล้วกดคันโยกลงไป แล้วก็มาสายหนึ่งช่องที่ สิบเจ็ดดัน หนึ่งสี่ หนึ่ง แล้วก็สิบเก้า อ่าจากนั้นมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสาม แล้วก็ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสอง สายสองช่องที่สิบห้า สลับกันก็สายหนึ่งสิบสอง สายสองช่องที่สิบสาม ก็สายหนึ่งช่องที่สิบสอง มาสายสามช่องที่สิบสี่ ก็เป็นสายสามเปล่าแล้วก็กดคันโยกลง เหมือนเดิมแล้วมาสายหนึ่งแล้วเป็นลูก fill แล้ว สายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด แต่เทคนิคคันโยกก็ส่วนใหญ่ฮะ นะครับ เราจะมีสายหนึ่ง หนึ่งช่องที่สิบสองก็สายหนึ่งเหมือนเดิมช่องที่สิบเจ็ด อ่าไปสายนี้ hammer on pull off สิบสองกับสิบเจ็ด แล้วมีคันโยกแทรก แล้วก็มีลูกหนึ่งสิบเจ็ดเป็นลูกรัว pick ฮะสิบเจ็ด ห้าสอง สิบ แปด สายหนึ่งช่องที่ห้า สิบเจ็ดสิบห้าสิบสองสิบแปดห้า ผมใช้ harmonic สายหนึ่งเออสายสามกับสายสี่ช่องที่ห้าแล้วก็งัดขึ้น ลองใช้เทคนิคพวกกีตาร์ที่มีคันโยก นิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ